รักทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล รักของคุณของนาดังดวงใจ รักป่าเขา ลำน้ำไพรแสนสุนทร
วันนี้จะไป
รักษา
ติดตาม
คนสิทอง รักไทย สว่างกลางลำคลอง รักทั้งรักที่กรในนพดล
ยิ้มหวานมากเลย
โทษครับ แต่ที่จะบอกคือ รักนวลนาง รักจน หมดสิ้นใจ
โอ้ยจะมายืนดูเขาทำไมล่ะ ไปดิ เอ้า ไปดิ
ชื่ออะไรนะครับ
รุ้งฟ้าค่ะอ๋อฉันชื่อสายค่ะ เป็นเพื่อนกับรุ้งฟ้าค่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ผมชื่อบัวครับ
คะ
สายบัว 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 ชื่อเราช่างคล้องจองกันเหลือเกิน
บอกรักเขายังไงดีอะ
อ๋อ นี่เลย นี่เลย เราเพิ่งไปอ่านมาจากห้องสมุด พระราชนิพนธ์ของทูลกระหม่อมอาจารย์ ไอรักคืออะไร
ไอรักคืออะไรโอ้ย
ใช่
เล่มนี้เราอ่านแล้ว
ดีมากใช่ไหม
จะบ้าเหรอไอรักเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาไทย
อ้าว
มันเป็นภาษามองโกเลีย ซึ่งมันหมายความว่านมม้าหมัก
นมม้า
มันใช้ไม่ได้ เข้าใจไหม มันใช้ไม่ได้ไง เราบอกก็ไม่เคยฟังเลยเนี่ย ตอนเรียนก็ไม่ตั้งใจ เรารู้แล้ว เล่มนี้เล่มนี้
อะไรล่ะ
ใต้เมฆที่เมฆใต้
โอ้ย
ในชีวิตก็
ตกลงแล้ว
มีทรงบันทึกไว้ข้างในนั้นว่า ชนเผ่าจิ้ง พอไม่มีภาษาเขียนนะ เขาใช้ใบไม้เนี่ย แทนการสื่อสารทุกอย่าง
มันจะใช้
ใช้ได้ดิ มีบันทึกไว้หมดเลย แต่ว่า นายสองคนน่ะเก็บใบไม้มาให้เราหน่อย ใครเก็บ
ใคร
สองคนเลย